วันนี้เตียวเช็งล้งปิดร้านอย่างถาวรค่ะ ร้านข้าวหน้าเป็ดท่าเกวียน ร้านแรก ตู้ว่างเปล่าแล้วนะคะ ไม่มีของละ เข้ามาในร้านเนี่ย เราจะเจอตู้กระจกใหญ่ๆ เป็นตู้ที่ใส่กับข้าว จะมีกับข้าวถาดๆ มีทั้งน้ำพริก ผัดสารพัด แล้วก็จะมีเตาสำหรับพวกที่เป็นต้ม หรือว่าพวกที่จะตุ๋น เป็นพวกปลาโคกต้มจืด ผัดผักต้มผัก เยอะค่ะ กับข้าวเยอะค่ะ อันนี้ก็จะมีกับข้าวเป็นถาดๆวาง อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ มีโต๊ะให้นั่งว่าร้านจะมีห้องข้างหลัง ให้นั่งทานที่นี่สบายๆ หรือซื้อกลับบ้าน ดูแล้วก็ใจหายนะคะ ก็จะเหลือไว้แต่ตำนานละค่ะคุณอารีสิงห์คำ หรือว่าแม่ล้วน